สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่อง DOK Mei นะ วันนี้เหมยกับน้องแป้งปอจะไปแคมปิ้งกันที่นครปฐม แต่เราจะไม่กางเต็นท์ เพราะเขามีที่พักให้ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไง เจอกันตอนถึงที่พักเลยค่ะ
ข้างหน้าหรือเปล่า นั่นไง
อ๋อได้ไง แบบพอป้ายหายแล้วแบบเอ้ยอะไรเนี่ย
เขาแบบทำป้ายหายกันไป
อุ้ย สุดเลยอะ อ๋อเหมือนเป็นแบบที่ส่วนบุคคลเขาอะ
หากู หากูกาวาโกจิ
โอ้ยมีแบบเป็นล้อมรั้ว แต่ไม่มีสัตว์ ไม่ใช่มีเราครอบครัวเดียว
อุ๊ย
ชอบไหมเนี่ย
ไหนอะ แล้วก็ตรงไปเออ
เข้าไปอยู่อะ
ตรงไปอีก
โอ้ยดูดิ
นี่ไงเป็นน้ำนู่นทางนู้น
โอ้ เราต้องข้ามสะพานไปอีก
นี่ไง เออ
โอ้โหตะวันกำลังตกดินเลย
ถ้าแบบมาค่ำกว่านี้น่ากลัวแล้วเนี่ย
นี่ไงตรงนี้นะพายเรือแล้วมันเร็วค่ะ เร็วค่ะถึงแล้ว
บานาน่าโบ๊ท
ในที่สุดก็ถึงแล้วจ้า
เอามันซูมอะ
หิวมากๆเลยจ้ะ
พูดใหม่ได้ไหมอะ
หิวมากๆเลยจ้ะ เย้แล้วเข้ามาใน โซนของ เอส ดับเบิลยู ที แต่ว่า
เราเช็คอินอยู่ตรง
แลนด์แคมป์แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยเดี๋ยวเราจอดรถก่อน จอดตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วเราต้องเช็คอินโอ๊ย บ้านหลังน้อยเราสามารถอยู่ได้ไหมเนี่ย
อุ้ย
ไม่มีคนเลยแป้ง รู้สึกว่าจะเป็นเราจะถ่ายไปเหรอ
ถ่ายละอืม
เขินนะ
พี่ก็ปกติเลย
ปกติป่ะ
ไม่ อันนี้นะคะก็จะเป็นตรงที่เขาให้ ตั้งแคมป์นะคะ แบบว่ากางเต็นท์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกางเต็นท์เลยนะคะ เป็นลานกว้างๆเลยค่ะ ส่วนที่ส่วนที่พักของเรานะคะ ก็จะเป็น บ้านอยู่ตรงนู้นเลยนะคะจะเห็นไหม เราค่อยเดินไปอีกทีนะคะ อันนี้เรากำลังมาเช็คอินอยู่ที่คาเฟ่ค่ะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมูกระทะที่เราสั่งทางของที่พักไว้นะคะ เขาก็จะให้เป็นกระทะกับอันนี้มานะคะ แล้วก็ชุดหมูนะคะ
ไอ้ไอ้ยะ
ถึงที่พักแล้วนะคะ อ่ะ
เร็วถ่ายที่ถ่ายที่พูดเย้ถึงแล้วที่พักลืมมาดูที่พัก
อ่ะ
เป็นเป็นเหมือนเต็นท์ที่แบบว่า camp cabin ที่เขาทำขึ้นมาเราดูข้างในกันมีมั่ง เอื้อ นะ เอ้ามันไม่ได้ล็อกเอ้าล็อก
<laughs> อ้าว มันเลื่อนเหรอหรือยังไง
เราดึงไงเขาหมายว่าดึง
อ้าว
ถูกห้องป่าวะ
ถูกแล้วรูมหนึ่ง
โอเค
อ่าแก๊กแล้ว โอเค
เย้ ปาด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 า
อ้าวทำไมมันมีแค่นี้
ยังไม่มาปาดาดาดา
อู้ร้อนจริงว่ะอ๋อมีแอร์ด้วย
ดา ดา ปาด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 าข้างหลัง โอ้ นี่ วิวแม่น้ำ
อุ้ยเย็นอ่ะ
อืม
เอ้ยบรรยากาศดีมากอ๋ออันนี้ก็คือเป็นทางให้เดินด้วย
เออให้เดิน แล้วก็เราก็ไปแบบว่าคนจะปิกนิกก็ได้เป็นลานตรงนี้เป็นลานหมดืเลย
อ ม
ข้างใน หลังจากกินหมูกระทะกันแล้วเรียบร้อยอาบน้ำเตรียมนอนแล้ว ก็เลยมีกิจกรรมก่อนนะคือการฉายหนังบนโปรเจคเตอร์ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์
อะไรจ้ามาเยี่ยมลูกมันจ้ะ
เออเอออ้าว น้อยบ่ได้พ่อหน้าสองสามมือไว้หนวดไว้เข้าอีกรอเลยมึงเนาะ
ลืมกันแล้ว ลืมกันแล้วบ่แม่นน้อย เสียน น้อยอยู่พูนน้อยน้อยน้อย
แฝดเหรอ ลูกเหรอลูกโตเหรอมีแฝด
น้อยน้อย หมูมึงมาหาน่ะ
หมู
เซียนหมูจังได
นี่ไง
หยอกเล่น
อ้าวพักมาน้ำกันบ่
ส้มผักเสี้ยน
เอ้า
เออเนี่ยมัน
มีลูกมีเต้ากันแล้วบ่
แสดงว่าอีกคนนึง
เออ
เนี่ยฮะ
ก็คือ เป็นแฝด
เออ
เอาคันมันเฮ็ดบ่เป็น
ส้มปลาน้อยสิวะ
ผักก็เฮ็ดเองเลยลูก
อืม
เล่านี่ก็ได้ มีแต่เส้นขนมจีนบ่มีน้ำยาเสียชื่อคนประโดกหมด
โอ้ มีลูกมีเต้ายุ่มบ่แสดงว่ายุ่มบ่เฮ็ดเองบ่
อรุณสวัสดิ์จ้า ตอนนี้ ตีห้าเท่าไหร่แล้ว หรือจะหกโมงแล้ว หกโมงยัง ห้าแปด
อีกสองอีกหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีหกโมง ไปดูบรรยากาศตอนเช้าข้างนอกดีกว่า ยังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้า โอ้ อืมร้อน วันนี้ไม่มีคนมากางเต็นท์ เรา โอ้ยพระจันทร์ สุดได้แค่นี้ พระจันทร์ยังสว่างเลย พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น นู่นพระอาทิตย์ขึ้น กลมดิกๆอยู่ไกลๆโน่น เลิศเลิศ ยามเช้าวันที่สอง เห็นพระอาทิตย์ขึ้นด้วย
ก็ได้นั่งก็เลยนั่งนั่งสองก็
เอา
พาย
พายเรือสองคน อันนี้น้องคนนี้เล่นคน
อ่าอันนี้เล่นคนเดียวก็ได้เล่นคนเดียวแนะนำเล่นคนเดียวก่อนถ้ายังไม่ยังไม่เพราะเล่นสองคนบางทีเรากด
คนเดียวคนเดียว ใช่ค่ะ
control control เข้มไม่ได้
ตกแน่นอน
รีวิวไม่ได้ อ่าเดี๋ยวผมแนะนำทีละอย่างนะ อ่า อ่าพยายามนี่ก็คืออ่า พายก็จับ นะ
ค่ะ
เอานี่เราตกปากน้ำเป็นช้อนอ่ะ
อืม
แล้วปุ๊บอันนี้รับอย่างนี้ให้ดูเวลาน้ำหนัก อ่า
ตรงกลมๆใช่ไหมพี่
อ่านั่งนั่งตรงกลม
เปียกตูด
อ่านั่นแหละเอาก็ลงไปเลยครับ
เปียกไหมไม่เป็นไร
อ่าต้องเปียกเลยนะไม่ต้องกลัวเปียก
ว้า ปออะ
นั่นแหละครับ
อ๋อ
หน้าขาเวลาไปเลย
เย็นตูด
อีกคนนึงก็จะนั่งข้างหน้าออกด้วยกันหรือจะนั่งหาหน้าเขากันก็ได้อันนี้อันนี้ส่งตัวง่ายกว่าเยอะ
อ้าว
อันนี้ก็เอา
นั่งหันหน้าหาพี่ นั่งตรงกลมๆอ่ะ
นั่งเลย
อ่า
ตูดอยู่ตรงกลมๆตอนนี้ตูดเปียกหมดแล้ว
อืม เกิดเลยจมไม่จมไม่จมไม่จม
อ่ะ เดี๋ยว
อันนี้ใครจะดีดันไหมดันดันสวนไว้ให้ให้มันชะลอโอเคครับ
แล้วแล้วตรงไหนที่มันไม่ลึกบ้างคะแถวแถว
ไม่มีไม่ลึกครับลึกหมดเลยครับ เป็นบ่อดินลึกหมดเลย แต่ถ้าตกบ่อก็คือลอยน้ำมันลอยอยู่แล้วเราลอยอยู่แล้วเราก็มาเกาะเรือ
โอเค ถ้าจะไปทางโน้นก็ต้องพายฝั่งนี้
ต้องใส่รองเท้าไหมคะหรือว่าถอด
เอ้ยต้องไปฝั่งนี้ เออ
เราก็จะไม่ต้องห่วงพายนะพายเนี่ยถ้าลงน้ำพายมันลอยน้ำนะ พายลอยน้ำไม่ต้องบางคนบางทีลูกค้ากลัวตกน้ำกลัวพายจมน้ำก็เลยไปห่วงพาย พายปล่อยไปเลยครับ
พายมันลอยได้
เวลาเกาะนี่ก็คือ
ห่วงแต่พายคนจมน้ำ
กลัวพลาดนะ เวลาเวลาเราขึ้นภูเขาหรือขัดสมาธิก็ได้แต่เบื้องต้นถ้าคุณนั่งภูเขาหรือขัดสมาธิมันจะ balance ดีกว่ายืน
ไปไปดิไปดิ มันชนแล้ว ยังไม่ไปไหนเลย
ด้วยลูกเขา
ยัน
ของหนูก็จะไปตามน้ำเลยใช่ไหม
ตามลมมานะ
อยากลองพายอะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ อันตัวเป็นที่ต้องของเขาหลุดแล้วแล้ว
แล้ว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 ถึงจะพาย
แป๊บนึงนะ ขอตรงตัวได้ก่อน เขาบอกว่าให้คว่ำมืออย่างนี้นะ สองมือ
ทางนั้นยังฝึก ทางนี้ก็เล่น
เอายังพร้อมยังจะพายยังอ่ะ โอเคสับกัน มันไม่ไปเลย มันไม่ไปเลยพี่ยังอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย นั่นน่ะมันพายเป็นเห็นไหมน่ะ
ผมอย่างนี้เอาอีกด้านหนึ่งก่อน
ไปทางนี้ก่อน
นี่เอาข้อมือจับนี้นะข้อมือข้อมือคว่ำ อ่าลองใช้แรงดู
เออเออ
อ่าให้มันกินน้ำ
เออได้แล้ว
เข้าป่าไปแล้ว
ลูกค้าพายพายถอยหลังครับลองลองพายถอยหลังดันนี่กวาดกวาดออกครับกวาดออก
พายเสยพายเสย เสย
ไม่ใช่
เออเออ
ลูกค้า นะกวาดออกนี้ดันออกนี้ดันออก
เออ
ดัน พอหัวพ้นแล้วก็ดันออกว่ายพายออกมาเลยหัวพ้นแล้วก็พาย
พ้นแล้วพ้นแล้ว
พายซ้ายเลยพายซ้ายเลย ซ้ายออกมาเลย ออกไม่ได้แล้วก็พายไป
เข้าป่าแล้วหนึ่งแหวก ฟาดหน้า
หนูก็จะแบบเอากล้องพี่ไปด้วย
ไปไปด้วยกัน
ไป เงาเงาเงา
ไปกลางๆเลยแล้วจะได้มีเวลาถ่ายรูป โอ้ยดากเปียก
เออมันเปียกหมดแล้วพี่เปียกตั้งแต่นั่งรถ
มันยังเป็นน้ำ
นี่ไส้กรอกชีสจะใส่ลงในต้มมาม่า
โอ้มันดับเหรอ
เอา ร้อยอาหารเย็นวันนี้มาม่า มาม่าคลุกฝุ่น มา เอาไว้ตรงกลางเลยไหม โอเค มาม่าคลุกฝุ่น กินกันเหรอกินกันเถอะ